สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็พามาพบกับอีกหนึ่งไซต์งานของ Ozone นะคะ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะคะ เรามาดูว่า Ozone ค่ะ หลังจากที่ได้มารับให้บริการให้คำปรึกษากับผู้ประกอบการโรงแรมหรือ hotel หรือองค์กรนะคะที่ต้องการ ให้เราเข้าไปช่วยดูแลในเรื่องของงานระบบ network นะคะ งานกล้องวงจรปิดค่ะ แล้วก็พวกระบบงานโทรศัพท์ ซึ่ง ไซต์โรงแรมนี้นะคะ ที่โรงแรมโมโม่ค่ะ ตั้งอยู่บริเวณใกล้กับโรงพักกองเมืองนะคะ ไซต์งานตัวอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามี งานผลงานของโอโซเน็ตให้หลาย ๆ ท่านได้ติดตามชมกันนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะและในตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ด้านในโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวก้อยจะพาไปชมค่ะด้านในของห้อง control นะคะถึงพาไปดูถึงว่าอุปกรณ์ของโอโซเน็ตค่ะที่ติดตรงนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย อ่าและในนี้นะคะก็เป็นในบริเวณห้อง control นะคะด้านบนนี้ค่ะจะเป็น ระบบ โทรศัพท์ภายในนะคะที่โอโซเน็ตเข้ามาดูแลติดตั้งกล่องให้อันนี้คืองานติดตั้งของเรานะคะ และสำหรับตู้ด้านบนนะคะเป็น กล่องสำหรับควบคุมตัวเป็น ดี วี อาร์ สำหรับกล้องวงจรปิดนะคะแล้วก็สำหรับตู้ rack ที่อยู่ด้านล่างนี้เป็นในส่วนของตู้ rack ที่ดู control ในส่วนของงานระบบ network ทั้งหมดภายในอาคารนี้นะคะแล้วก็กล้องวงจรปิดที่ลูกค้าเลือกใช้ค่ะก็จะถูกต่อออกมายังมอนิเตอร์นะคะเดี๋ยวให้ดูเรื่องของความคมชัดของภาพนะคะที่ได้ค่ะ ต้องบอกเลยว่าโรงแรมนี้นะคะเป็นโรงแรมที่ดีไซน์ได้สวยแล้วก็ใช้พื้นที่ทุกอย่างได้ลงตัวมากเลยค่ะด้านในของโรงแรมนะคะก็จะมีบาร์เป็นมินิบาร์เล็กๆนะคะตกแต่งอย่างสวยงามมากเลยแต่ที่มายืนอยู่ตรงนี้นะคะจริงๆแล้วตั้งใจที่จะมาโชว์ชิ้นนี้ค่ะผลงานหนึ่งชิ้นของโอโซเน็ตนะคะในส่วนของตัว Wi-Fi นะคะที่โรงแรมนี้ค่ะ เลือกใช้ Wi-Fi ยี่ห้อ Ubiquiti นะคะ หลายๆท่านค่ะเวลาไปโรงแรมต่างๆ อาจจะเคยเจอปัญหาใช่ไหมคะ เวลาเปลี่ยน floor หนึ่ง floor สอง floor สาม ทุกๆ ครั้งของการเปลี่ยน Wi-Fi อะค่ะ ต้องมีการ connect เข้า Wi-Fi ในทุกๆ ครั้งทำให้อาจจะไม่ ลื่นไหลในการใช้งาน แต่ค่ะคุณสมบัติพิเศษของ Wi-Fi ตัวนี้นะคะ แล้วก็จากทีมของเราที่เข้าไปเซตให้ค่ะ ตัวนี้นะคะไม่ว่าคุณลูกค้านะคะจะเดินไปส่วนไหนของโรงแรมตราบใดก็ตามที่ยังอยู่ในช่วงคลื่นของสัญญาณ Wi-Fi คุณจะไม่ต้องอาจจะลดปัญหาในเรื่องของการที่ต้อง connect ทุกๆ ครั้งก็จะทำให้ลูกค้าค่ะ เกิดความประทับใจในการใช้งานเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านในค่ะ ด้านในนี้ ตรงนี้เขาก็ตกแต่งได้สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้แอบโชว์นิดนึงค่ะผลงานของตัวการงานติดตั้งกล้องวงจรปิดนะคะ ลักษณะเด่นของโอโซเน็ตเลยค่ะ ไม่ว่าหน้างานหรือว่าชิ้นงานของลูกค้าเป็นแบบไหนนะคะ เราสามารถ ติดตั้งให้งานนะคะ สามารถกลมกลืนไปกับตัว decorate ของตัว ลูกค้าได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ดูจากตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมต่อในชั้นสองเลยละกันค่ะว่าในส่วนของตู้ control ที่อยู่ชั้นสองอะค่ะเรามีการจัดเรียงแล้วก็วางสายยังไงให้เป็นระเบียบสวยงามเลยนะคะ เดี๋ยวไปเลยค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปชั้นสองเลยค่ะ นะคะและที่อยู่ในมือของก้อยนะคะ อันนี้นะคะตัวนี้ไม่ธรรมดาเลยเป็นหนึ่ง Product ที่สำคัญมากๆสำหรับ Ozone นะคะ ที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการดีไซน์เรื่องของระบบการจัดการโรงแรมนะคะ ก็ตัวนี้ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็น คีย์การ์ดสำหรับ Digital Door Lock นะคะ ก็ นอกจากงานระบบ system ต่างๆแล้วนะคะ ตัว Access Control ในส่วนของ Digital Door Lock โรงแรมนะคะ เป็น Hotel Solution ค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะก็เป็นงานติดตั้งของ Ozone เช่นกันค่ะ การ์ดนี้นะคะใช้สำหรับเขียนที่ front นะคะสำหรับบันทึกข้อมูลลูกค้าค่ะ เดี๋ยวในช่วงถัดไปเดี๋ยวเราจะไป present ให้ดูนะคะว่าขั้นตอนของมันทำงานยังไงค่ะ เมื่อลูกค้านะคะได้การ์ดมาแล้วค่ะ ก็มาแตะเพื่อเข้าห้องนะคะ และการ์ดตัวนี้ค่ะก็ใช้สำหรับเป็นตัวตัดไฟ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งงานของโอโซนเช่นกันค่ะที่ติดตั้งตัวตัดไฟในอาคารนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูห้องข้างในเลยดีกว่าค่ะ เสียบการ์ดก่อนนะคะ อ่าตรงนี้นะคะเป็นตัวตัดไฟเป็นงานติดตั้งตัวตัดไฟของเรานะคะ จุดเด่นเลยค่ะ เราเดินเก็บท่อต่างๆ ตามลักษณะของไซต์งานเลยนะคะ ซึ่งโรงแรมนี้ค่ะจะเน้นที่งานท่อเป็นงานท่อ อี เอ็ม ที นะคะ ตัวกล่องตัดไฟค่ะก็จะตัวกล่อง control มันก็จะอยู่ตรงนี้นะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศภาพในห้องสวยๆกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตู้ไซส์ที่เป็นตู้เก็บ ชิ้นงานในชั้นสองนะคะ ซูมมาใกล้ๆก็อันนี้นะคะเป็นการเก็บงานในตู้ไซส์ของ control ตู้ control ของชั้นสองค่ะซึ่งแต่ละชั้นก็จะมีตู้ที่เก็บงานลักษณะนี้นะคะ โอเค